ดือนแล้วพี่ขอมาพี่ให้เวลาหนูทำใจมา6 เดือนใช่ไหม เพราะงั้นอ่ะวันนี้พี่ก็เลยเตรียมอะไรมาให้ คือ หนูโวยวายพี่ไม่มีเสียงพูดกับหนูเลยเนี่ยอันนี้มันเป็นตัวสานฝันเว้ย
มันสานฝันพี่หูไม่ได้สานฝันหนูซะหน่อยนี่ไม่ต้องมาพูดเลยพี่หู
คือ พี่ขอหนูมานานแล้วว่าสัญญาก็ต้องเป็นสัญญาใช่ไหม สีส้มก็สวยนะหมายถึง
มันเบาหวิวมันแบบจุรุจุดกรูจุรุจุดกรูมันไปอ่ะ
มันถ้าเกิดจะไม่ชอบจุรุจุดกู้มีจะได้จิตขี้อะดิ ขอบคุณนะไปแล้วอ่ะที่ท่าเรือแล้วอ่ะ
โอ้ยเดี๋ยวหนูเลือกให้หนูจะใส่เดี๋ยวหนูเลือกให้พอใจยัง
เซ็กซี่ หนูสั่งมาเองนะครับผมไม่ได้สั่งนะอันเนี้ย
แต่ว่าพอหนูเกิดมันมีผ้าคลุมไงแต่หนูก็ไม่กล้าใส่อยู่ดี มันมีผ้า you know ผ้าคลุมเนี่ย